ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สิบสองมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามสองเก้า แปดสี่สอง ครับเลขล่างก็ออกเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาก็ หลุดเด้อพี่น้อง นะครับ วันพุธที่สิบสองมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งลูดห้ากับหก ห้ากับหกกับบ่มาจักโตได้พี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้อง ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ครับแปดเก้าเก้าแปดมานำกันพี่น้อง ครับแต่ว่าพอบ่ได้จับให้มีห้าแปดหกแปดหกเก้านะพี่น้องเนาะ ครับเอามื้อนี้ครับ ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับเตรียมผ้ามาติดตามเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อ เซียนเพ็งนะครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบสี่ ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ครับ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง หกกับห้านะครับ บานนี้ชุดวินได้พี่น้องเด้อ สามสี่หนึ่ง แปด เก้าเจ็ด นะครับ สามสี่หนึ่งแปดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเก้านะพี่น้องเนาะชุดวิน ครับมาเบิ่งจับคู่พี่น้อง หกสี่ หกสาม หกหนึ่ง ห้า ห้าสี่ ห้าสาม ห้าเก้านะครับ เตรียมเติมหมึกปากกาไม่กระซึม ครับตัวเน้นในพี่น้องเด้อหกสี่ หกสาม ห้าสาม นะครับ ครับเน้นสามหางพี่น้อง ครับกันนะพี่น้องเด้อกัน กันเบิ้ลนะครับ หกหก ครับหกหกห้าห้านะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดหกกับห้า ครับชุดวิ่นพี่น้อง สาม สี่ หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด นะครับ ครับเน้นให้กับหก สี่ หก สาม ห้า สามนะพี่น้องเด้อ ครับเหลือหก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับกันเบิ้ลกับหก หก ห้า ห้านะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในรายนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามไว้นำกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม